มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 6 นะครับสำหรับฮั่งเส็งเมื่อเช้าเจาะ 57 นะครับ ดีที่ยังอยู่นะครับ จับที่ลบขึ้นบวกเนาะเมื่อเช้าปิดที่เบิ้ลนะครับ 61157 ครับ ผมก็รอลุ้นอยู่ว่าเขาจะดีดหรือไม่ดีดสรุปแล้วไม่ดีดนะครับ ก็รอดไปครับนึกว่าดีดนะครับ <laughs> นึกว่าดีดเพราะปกติทุกวันจันทร์เห็นดีดหายหมดตลอดนะครับ บ่ายนี้จากตัวเปิดตัวปิดตัวเปิดเช้าตัวปิดเช้าตัวเปิดบ่ายชอบ 6 ครับนะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 6 นะครับ เลขที่ผมวางถ้าถูกใจท่านถูกใจท่านจัดแล้วกันนะครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณารบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ 1662 ครับ 1662 6612ครับ 6612 แล้วอีกคู่ที่ชอบ 5464 โอเคครับ 6446 อ๋อ 46 แล้วก็ 05 ครับอ่าฮะใครอยากได้คู่กับ 4605 ไปจับตามตารางดูเอานะครับร้อยมัด1ครับร้อยมัด1 1เข้าไปครับ เนาะอยากแตก3ตัวตรงก็เล่น3กลับ6กลับไปนะครับ ได้แนวนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ก็เดี๋ยวเจอไอทีหุ้นดึกครับ3รัฐและก็ดาวโจนส์ครับ